ฟินแจกใหญ่ส่งท้ายปี เพียงส่งงานกับฟินเบี้ย 5,000 บาทขึ้นไป ทุกประเภทประกัน ลุ้นรับของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นหม้ออบลมร้อน ไมโครเวฟ หรือเสื้อฟิน New Year บัตรสตาร์บัคหรือคูปองต่างๆ มากมายนะคะ รวมมูลค่ามากกว่า 500,000 บาท ระยะเวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นี้ค่ะสำหรับพี่ๆสมาชิกนะคะ อาจจะมีคำถามว่า แล้วในส่วนของการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะไปกดตรงไหน เราเข้าไปที่หน้าแรกเลยนะคะ เข้าไปที่รูปคนตรงโปรไฟล์ค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย ถ้าพี่ๆสมาชิกส่งงานแล้ว พี่จะได้สิทธิ์นี้แน่นอน ถ้าเข้าเงื่อนไขของเราเบี้ย 5,000 บาทขึ้นไปนะคะทีนี้มันจะมีช่องคำว่าสิทธิ์คงเหลือหรือสิทธิ์ที่ใช้แล้วนะคะเราก็มาเช็คเลยว่าสิทธิ์คงเหลือของเราเนี่ยเหลืออยู่กี่สิทธิ์ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหมุนวงล้อตรงนี้นะคะ เข้าไปที่กดใช้สิทธิ์ค่ะ พอกดใช้สิทธิ์เนี่ยเราก็เลือกเป็นดูของรางวัลก่อนก็ได้นะคะว่าเอ้ยฉันเนี่ยดวงฉันจะไปเลือกตรงไหนดี หรือจริงๆ ดวงอาจจะเฮงไปเป็นตู้เย็นก็ได้นะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะเพราะว่าของรางวัลเราจัดหนักจัดเต็มมูลค่ามากกว่า 500,000 บาทเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะกดเล่นนะคะ ตรงกลางด้านล่างเลยค่ะ กดเพื่อเล่นค่ะ ไปเลย ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ หมุนวงล้อตรงนี้ค่ะ เชื่อว่าพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ส่งงานกับฟินชีวิตต้องดีขึ้นมากแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งส่งงานแล้วก็มีทั้งเกมหมุนวงล้อด้วยนี้เราเรียกได้ว่าเราคืนกำไรให้พี่ๆสมาชิกเลยได้ทั้งค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ได้ทั้งของรางวัลอีกค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามแคมเปญพิเศษ หรือโปรโมชั่นดีๆของทางฟินนะคะ ไว้ที่รายการฟิน Today ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาลุ้นรับของรางวัลกับทางฟินโบรกเกอร์นะคะ